เฮ้ยไอ้เชี่ยตัวนกเอ้า กูไอ้เวน ดูเฮ้ยได้นกแกงเว้ย <laughs> อย่างฮาเลย เดี๋ยว เอา หลุด โอ้ยย้อน <laughs> เดี๋ยว ไอ้ห่าลากเฮ้ย นกเป็ดด้วย <laughs> มันไม่ออกจากตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ นกเป็ดนกเป็ด <laughs> โอ้ยเยอะนก เฮ้ยกา มึงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย เป็ดน้ำเหรอเฮ้ยเป็ดน้ำ <laughs> จะขึ้นไงอะ เป็ดเป็ด เป็ดหรือกาน้ำวะ เดี๋ยวปล่อยให้มันไปก่อน ช่องเราขึ้นไม่ได้ ไอ้เวรเอ้ย เวรของกูจริงๆเนาะ ไปต่อไปก่อนไปก่อน ออกไปก่อน ตีชะโดดูดิ โอ้ย จะเอายังไง ให้มันไปก่อน หาช่องขึ้นก่อน <laughs> อย่างเอา เอา มึงเนาะ ไปทางนู้นก่อน เออ เดี๋ยว ขึ้นทางนู้นดีกว่ามั้ง ปล่อยไหลก่อน <laughs> มันไปทางไหนวะ <laughs> ได้นกแกง เดี๋ยวเอาไม่ได้อะ มันไม่ได้ ติด โอ้โหเยอะมันมากครับโอ้โห อุ้ยหลุดจนได้ หลุดแต่ดีแล้ว